ปตท. ที่อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาสนะครับ กำลังจะเดินทางออกจากนราธิวาสไปขึ้นเครื่องที่สนามบินหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ผ่านเทือกเขาบูโดกัน บูโด
เทือกเขาบูโด แล้วก็เทือกเขาโกลกสุไหงปดีนะครับ เป็นเทือกเขาที่มีภูเขาสูงชัน มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์ พาดผ่านหลายอำเภอของจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดปัตตานีนะครับ แล้วก็ได้เก็บบรรยากาศสองข้างทางของถนนหมายเลขเอเชีย 14 จากนราธิวาสจนมาถึงหาดใหญ่นะครับ ให้เพื่อนๆ ผู้ติดตามช่องภีมสวนบักกุลาได้รับชมกัน ช่วงนี้จะเข้าเขตของจังหวัดสงขลาแล้วนะครับ จะเห็นทะเลอ่าวไทยนะครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ รถเขาก็วิ่งเร็วพอสมควรนะครับ ก็เลยภาพอาจจะไม่ได้เจาะในรายละเอียด แต่ก็เป็นบรรยากาศสองข้างทางที่สวยงามครับ ใครที่ไปนราธิวาสแล้วนั่งรถยนต์มาขึ้นเครื่องที่สนามบิน <coughs> หาดใหญ่ก็จะได้สัมผัสบรรยากาศนี้นะครับ ถนนก็ปรับเป็นถนนคู่ขนานฝั่งละสองเลนนะครับ รถก็วิ่งสบายๆ สองข้างทางก็ในช่วงจังหวัดนราธิวาสกับจังหวัดปัตตานีก็จะมีด่านตรวจของตำรวจทหารอยู่ แต่ว่าในช่วงนี้ไม่มีเหตุรุนแรงก็มีเจ้าหน้าที่อยู่ประปรายนะครับ แต่พอเข้าเขตอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาแล้วก็เป็นปกติครับ มีด่านตั้งด่าน แต่ว่ากลางคืนเขาน่าจะมีการตรวจเข้มงวดอยู่ แต่ว่าผมมาตอนเวลากลางวันก็ไม่มีเหตุอะไร ก็เลยด่านเขาก็ตั้งแต่กลางคืนนะครับ กลางวันก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาเท่าไหร่ ที่มองเห็นที่ถ่ายมานั้นก็จะเป็นทะเลอ่าวไทยนะครับ เก็บบรรยากาศรอบๆ ทั้งหมดเลยมาให้รับชม ช่วงนี้จะมองเห็นอ่าวไทยยาวนะครับ ช่วงอำเภอเทพา จังหวัดสงขลา จะวิ่งเข้ามาที่อำเภอจะนะนะครับ วิวสองข้างทางธรรมชาติสวยงามครับ ป่าไม้ทางภาคใต้ยังอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้ป่าไม้ยังมีเยอะนะครับ สองข้างทางเท่าที่ผมมองเห็น ก็จะมีไร่นาข้าว ทำนาข้าวของชาวบ้านบ้าง แล้วก็ถ้าตามภูเขาก็จะเป็นป่าสวนยางพาราครับ อันนี้ก็จะเก็บภาพช่วงที่ขึ้นเขา ทางขึ้นเขานะครับ มาฝาก วิวภูเขาสวยงามนะครับ เราใช้เวลาเดินทางจากเมืองนราธิวาสมาที่หาดใหญ่ ก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าดูใน Google มันจะใช้เวลา 3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่วิ่งจริงถ้ารถไม่ติดด่านไม่ตรวจกันก็ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง 3 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็แวะซื้อของฝากในร้านในสนามบินหาดใหญ่ สนามบินหาดใหญ่ปีนี้เที่ยวที่ผมกลับนะครับ คนไม่เยอะไม่พลุกพล่าน ซบเซาไปเยอะครับ พอขาดนักท่องเที่ยวชาวจีนหรือว่าชาวฝรั่งมังค่านะครับ เนี่ยบรรยากาศก็จะมีแต่คนไทย มีคนต่างชาติน้อยมากนะครับ ก็เลยทำให้ไม่พลุกพล่านเหมือนแต่ก่อนที่ผมเคยไปเมื่อหลายสิบปีนะครับ คลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศที่สามจังหวัดชายแดน ระหว่างเดินทางกลับมาหาดใหญ่ และบรรยากาศในสนามบินมาฝากแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ